แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เราเองเนี่ยปล่อยวางจากสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราจมปลักอยู่ติดอยู่ได้บ้าง พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราเนี่ยพึ่งตนพึ่งธรรม ก็คือการปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่หรือการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ คือให้มีความรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่เราทำ หรือรู้อยู่กับอิริยาบถที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ ไม่ว่าเราเองจะเดินยืนนั่งนอน ทุกๆอิริยาบถเนี้ยให้เราเนี่ยมีสติ คือให้กำหนดรู้ว่าเราเดินยืนนั่งนอนอยู่ให้มีความรู้ตัว หรือแม้แต่การที่เราเองจะเดินไปข้างหน้าถอยหลังกลับ เลี้ยวซ้ายแลขวา เหยียดแขนเหยียดขา เราจะกินจะดื่มจะเคี้ยวจะลิ้ม เราจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เราจะเดินยืนนั่งนอน หรือเราจะตื่น เราจะหยุดเราจะนิ่ง เราจะพูด ก็ให้มีความรู้ตัว ให้มีสติ ให้มีสัมปชัญญะ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่รู้ตัว มันก็จะไปอยู่กับกาม อยู่กับพยาบาท อยู่กับอกุศล อยู่กับการคิดเบียดเบียน ฉะนั้นถ้าหลายๆท่านเองพยายามที่จะปล่อยวาง แต่ปล่อยวางไม่ได้ ก็ลองพินิจพิจารณาอย่างที่พระพุทธเจ้าบอก หรือเราเองจะเจริญอานาปานสติก็ได้ ก็พิจารณาอยู่กับกาย เวทนาจิตธรรม หรืออยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก ในสติปัฏฐานสี่ก็เป็นการตั้งสติพิจารณากาย เวทนาจิตและธรรม พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้ในสติปัฏฐานสูตร ให้เราสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ท่านตรัสเอาไว้ตั้งแต่อานาปานสติ คือการตามรู้ลมหายใจเข้าออก ในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยเป็นหมวดที่เราเองสามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลา เป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ก็คือในหมวดกายานุปัสสนาเนี่ยเป็นการตั้งสติตามดูพินิจพิจารณากาย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการที่เราเองเนี่ยปฏิบัติตั้งสติกำหนดอยู่กับลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียวได้สติปัฏฐานเนี่ยทั้งสี่ข้อพร้อมกัน ก็คือได้ทั้งกาย ได้ทั้งเวทนา ได้ทั้งจิตและธรรมด้วย เพราะว่าเวทนาจิตและธรรมเนี่ยมันจะต้องอาศัยจิตที่มาตั้งอยู่กับลมหายใจ จิตที่มาตั้งอยู่กับกาย ฉะนั้นถ้าเราเองสามารถปฏิบัติตั้งสติกำหนดอยู่ที่ลมหายใจได้ ก็จะได้เวทนาได้จิตและก็ได้ธรรมด้วย ดังนั้นอย่างที่พุทธเจ้าบอกคนที่มีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยก็จะไม่ลืมอมตะ ไม่ลืมความไม่ตาย ไม่ลืมนิพพาน เพราะฉะนั้นลมหายใจเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราเริ่มถูกต้องเวทนาจิตและก็ธรรมมันก็จะตามมา